สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มัดพาไปเที่ยว ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นเส้นทางเดินจะไป ริมทะเลสาบซูริกนะคะ นี่เห็นไกลๆนะคือทะเลสาบซูริกค่ะ อันนี้เป็นเส้นทาง ที่จะขับรถไป ตรงที่เล่นน้ำนะคะ บ้านเมืองชาวสวิสก็จะประมาณนี้ค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นระเบียบมากๆค่ะ อันนี้เข้ามาในสวนแล้วนะคะ อันนี้เป็น บริเวณของสวน องุ่นค่ะ แต่ว่าเราเดินผ่านกันไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตรงที่เล่นน้ำนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายตรงริมทะเลเท่าไหร่ เพราะว่ามีคนเล่นน้ำอยู่ เขาใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ มัดก็เลย แค่ถ่ายวิวมาให้ดูค่ะ ไกลๆนะคะ อันนี้เป็นทางเดินกลับค่ะ ตอนที่เรากำลังเดินผ่านนี่ก็คือ เป็นดอกไม้ป่านะคะ สวยดีค่ะ แต่นี่เป็นสวนองุ่นนะคะ แต่ว่าองุ่นยังไม่สุกนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดกค่ะ มัด เมื่อปีที่แล้วมัดมาดกมากค่ะ รู้ว่ามันจะดกก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็คือ มันยังไม่โตค่ะ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีตอนที่มันโตแล้วนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ ลมพัดเย็น วอยวอย <laughs> อันนี้เป็นโดมที่ เหมือน ประตูน้ำเขาหรือเปล่าคะ ที่ว่า สามารถ ดูน้ำได้หรือเปล่า มันก็ไม่แน่ใจนะคะ ดอกกุหลาบสวยมากเลย สีส้มนะคะ ความรักของฉันเป็นสีส้ม <laughs> ตรงนี้เขาเรียก museum นะคะ Wine Museum ก็คือโรงบ่มไวน์เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเห็นไหมไกลๆค่ะ นี่สูงมากค่ะ ปกติแล้วในเมืองตรงนี้มันเป็นบนเขานะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้สองต้นที่สูงโดดๆเลยค่ะ มัดก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาเที่ยวกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ